สวัสดีค่ะทุกคน Daily C ทรี ในตอนนี้อยากส่งท้ายวันหยุดยาวกันสักนิดนึงกับ สาม สถานที่ไฮเทคอัปเดตในประเทศไทยที่คุณน่าไปมาก ๆ เลยค่ะ หลาย ๆ คนไม่มี plan ไปเที่ยวไหนในช่วงวันหยุด ซี ทรี ก็เลยอยากนำเสนอ สาม สถานที่ในเมืองที่น่าไปเที่ยวกับครอบครัว มาให้ลองดูกันค่ะ เริ่มต้นด้วยที่แรก Imagineer Playland สนามเด็กเล่นไฮเทคที่ Emporium เรียกได้ว่าทุกอย่างเป็นดิจิทัลหมดเลยค่ะ ที่เนี่ยเป็นที่ที่นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับเด็กได้สร้างสรรค์ค่ะ มีเครื่องเล่นหลายอย่างที่ทำให้เด็กได้พัฒนาความรู้ อย่างเช่นการระบายสีรถยนต์ผ่านคอมพิวเตอร์ แต่แสดงผลให้เห็นบนรถยนต์จริง ๆ ด้วยเทคโนโลยี projection mapping ที่สำคัญผลงานน้องทุกชิ้นจะส่งไปที่อีเมลหรือแชร์ให้เพื่อนดูผ่านโซเชียลมีเดียได้ด้วยค่ะ สถานที่ที่ สอง เป็นสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กโตซีเชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับแว่นตา วี อาร์ แต่อย่าคิดว่ามันน่าจะไกลตัว ที่นี่ค่ะ Warp Zone ที่ Emporium เหมือนเดิม เพื่อให้น้อง ๆ ได้สัมผัสโลกเสมือนจริงแบบ ห้า มิติ เรียกว่าเครื่องเล่นที่นี่เอาเทคโนโลยีสุดล้ำให้หนู ๆ ได้สัมผัสค่ะ มาเอาใจพ่อแม่ผู้ปกครองกันบ้างค่ะ หรือว่าเพื่อน ๆ อีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่มีครอบครัวก็ไปได้นะคะ นี่คือคอนเซปต์ร้านอาหารสุดไฮเทคที่ชื่อว่า My Kitchen ที่สยาม Discovery เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเวลาส่วนตัวมาก ๆ พนักงานจะไม่มายุ่งกับเราเลยค่ะ บนโต๊ะมี iPad เอาไว้สั่งอาหาร และมีเครื่องจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตที่เราสามารถตืดและจ่ายเงินได้เลย เราสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี projection mapping บนโต๊ะอาหารอีกด้วย แต่แค่บางโซนนะคะ ใครว่างไม่รู้จะทำอะไรสามารถไปดูรีวิวย้อนหลังกันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฉัตรปวีณ์ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ